เปิดงาน เปิดทรัพย์ เปิดโชค ขายง่าย เงินไหล ช่องโต เป็นเวลาผ่านไป1 เดือนแล้ว ที่เก๋มีนิมิตฝันถึงพญานาคองค์สีขาว ท่านดูใจดีและมีเมตตามาก และท่านได้ถือตะกร้าไข่ทองคำประมาณ 5-6 ใบส่งให้เก๋ แต่เก๋ไม่รู้ว่าพญานาคองค์สีขาวท่านประทับอยู่ที่ไหน วันนี้ฝันของเก๋ได้เป็นจริงแล้ว เพราะเก๋กำลังเดินทางไปที่วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปสักการะและขอพรจากพญานาคองค์สีขาว วันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2568 เป็นวันฤกษ์งามยามดี ในการเริ่มต้นทุกสิ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ไปขอพรพญานาคด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงภายในวัดแล้วนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นบ่อปลานะคะ จะมีปลานิล มีปลาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มขายอาหารด้วย ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธา และแรงอธิษฐานจากผู้คนมากมาย เชื่อกันว่าหากผู้ใดมาด้วยจิตบริสุทธิ์ ขอด้วยความตั้งใจจริง พญานาคจะรับรู้และประทานพรตามบุญบารมีของผู้นั้น ข้าพเจ้าเดินทางมาด้วยหัวใจที่สงบ ตั้งจิต ตั้งใจ เพื่อมากราบสักการะขอพรจากองค์พญานาคผู้ทรงฤทธิ์ ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ และความสำเร็จ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม สถานที่ซึ่งพลังฟ้า ดิน และน้ำ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ข้าพเจ้าขออัญเชิญพลังแห่งองค์พญานาค ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงศักดิ์ ผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา และผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ และความสำเร็จ ขอท่านจงรับรู้ถึงแรงอธิษฐานในวันนี้ หากข้าพเจ้ามาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ มิคิดร้ายต่อผู้ใด ขอจงเปิดทางแห่งโชค เปิดทรัพย์ เปิดวาสนา ขออุปสรรคทั้งปวง จงสลายดุจเถ้าธุลี ขอเส้นทางแห่งชีวิต จงสว่างไสว มั่นคง และรุ่งเรือง ด้วยแรงอธิษฐานในวันนี้ ข้าพเจ้าขอให้การงานด้านการขายที่ดิน การขายพูลวิลล่า จงสำเร็จโดยง่าย มีผู้เมตตา มีผู้สนับสนุน มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง ขอให้โชคลาภด้านการเงิน จงหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เงินทองเพิ่มพูน รายได้มั่นคงสม่ำเสมอ และยั่งยืน ขอให้ช่อง YouTube ที่ข้าพเจ้าสร้าง จงเติบโต เจริญรุ่งเรือง มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น มีรายได้หลั่งไหลเป็นที่รัก เป็นที่เมตตาแก่ผู้คนทั้งหลาย ทั้งมนุษย์และเทวดา ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาล ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ด้วยศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน ข้าพเจ้าขอถวายความเคารพ ต่อพญานาคทุกพระองค์ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง และเบื้องกลาง ขอจงรับรู้ถึงแรงอธิษฐานในวันนี้ หากข้าพเจ้ามาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ขอจงเปิดทางแห่งโชค เปิดทรัพย์ เปิดวาสนา ขออุปสรรคทั้งปวงจงสลายดุจเถ้าธุลี ขอเส้นทางแห่งชีวิตจงสว่างไสว มั่นคง รุ่งเรือง หากบุญบารมีถึง หากกาลเวลาสมควร ขอให้สิ่งที่อธิษฐานจงสำเร็จเป็นรูปธรรม หากสิ่งที่ข้าพเจ้าขอเป็นไปเพื่อความดี เพื่อความเจริญ และไม่เบียดเบียนผู้ใด ขอให้จงสำเร็จสมปรารถนาในกาลอันควร ขอให้คำอธิษฐานในวันนี้ จงส่งไปถึงภพภูมิแห่งพญานาค ขอให้เปิดทาง เปิดโชค เปิดทรัพย์ ปลดเปลื้องอุปสรรคทั้งปวง